สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam Facebook แล้วก็ YouTube ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีเช้าวันเสาร์เงาเงาเงาด้วยนะ ก็คือหลายๆคนก็อาจจะได้หยุด เออ เป็นวันหยุดอะไรอย่างนี้ได้หยุดพักผ่อนเนาะ น้องๆบางคนก็อาจจะไม่ต้องไปเรียนตื่นก็แบบตื่นเช้ามาดูกอบเพชรเจ็ดสีหรือว่าจะมาดูการ์ตูนเก้าเกม หรือการ์ตูนช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ทีวีอะไรอย่างนี้ก็ตามแล้วแต่ทุกคนนะคะ หรือบางคนวันนี้ก็อาจจะต้องไปทำงานนะ เสาร์อาทิตย์แล้วยังต้องไปทำงานอะไรอย่างนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องนอยนะ เพราะว่าเงินคืองาน งานคือเงิน เงินคืองานบรรดาสุข เออ เพราะว่าเดี๋ยวเค้กก็จะออกไปทำงานเหมือนกันนะคะ ก็แต่ก่อนที่จะออกไปทำงานเนี่ย ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงเลยแล้วกันที่มาการันตีและยืนยันว่า Absolute Lifting Hya Serum ตัวนี้ เขาโอเคจริงๆ ตัวนี้ หรือที่รู้จักกันในชื่อเล่นว่าเซรั่มแมวดำนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยอย่างที่เราเคยบอกไปในคลิปที่แล้วว่ามันจะช่วยปรับยกกระชับใบหน้าขึ้นใช่ไหม แล้วก็พวกริ้วรอยหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะดีขึ้นใช่ไหมล่ะ เออ เราก็เคยบอกไว้นะคะที่แล้ว แต่ว่าคือเราก็เห็นคนใช้เยอะมากเลยนะ เราก็เลยรู้สึกว่า เราไม่อยาก คือคนรอบข้างเราก็ใช้เยอะอย่างเงี้ย อย่างที่เห็นอยู่กันใช่ไหม แต่ว่าเรา เราคิดว่าเราลองเองดีกว่า ถ้าเกิดมันดีไม่ดีหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ย เราก็ยังได้มาพูดได้เต็มปากเต็มคำว่ามันโอเคไหมดีไหมหรืออะไรไหม เพราะว่าราคาเนี่ยคือเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท คือพี่เคก็คือดูใน Instagram เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู ใน Instagram ใน Instagram นี่ ก็คือแต่หลายคนก็ซื้อที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย คือพี่เค้กก็จะติดตามเขาอยู่ใน Instagram นี่ Very เอ็ม ดับเบิลยู แอล นี่นะ ไม่ยาก แต่รูปข้างล่างไม่ต้องไปดูหรอก เดี๋ยวหลอน เดี๋ยวนอนไม่หลับ นี่นะ ก็คือจะมีทั้ง ไลน์ มีทั้งเว็บ มีทั้ง Facebook มีทุกสิ่ง แต่ว่าพี่เค้กจะติดตามอยู่ใน Instagram เพราะว่ามันสะดวกเป็นง่ายดี เพราะเราเล่นบ่อย เพราะว่าใน แล้วในเนี้ยคือพี่เขาบอกมาด้วยว่าในราคา ตอนเนี้ยมันมีสินค้าลอกเลียนแบบสินค้าปลอมมา ซึ่งขายในราคาถูกมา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 ก ซึ่งเราไม่ได้โกหกพี่เขาเขียนอย่างนี้จริงๆ เห็นไหม เออ นะ ก็คือ แล้ว แล้วเราก็มาดูเงี้ย คือพี่เขาจะบอกไว้ว่า เอ่อ ไฮ ไอ Hya Serum เนี่ยมันนำเข้ามาจากฝรั่งเศส ซึ่งในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย ถามว่าถูกไหม หรือว่ามัน มัน มันโอเคแล้วนะ มันคุ้มกับราคาแล้วนะ เราว่า แต่ว่าถ้ามันถูกมามากกว่านี้เนี่ย เราก็ไม่รู้แล้ว แล้วก็ทางพวกพี่ๆเขาก็ ก็ไม่รู้จะทำยังไงแหละ เพราะว่าถ้าอยาก เอาเป็นว่าถ้าอยากได้ความชัวร์หรือความแน่ใจเข้ามาดูใน Instagram เพราะว่าอย่าง คือพี่เขามีตัวแทนหรือมีอะไรอย่างเงี้ยก็จริง เออ เราก็สามารถเข้ามาดูรายชื่อตัวแทนหรือมันอะไรเงี้ย อยู่ใน Instagram ก็ดูได้นะคะ อุ้ย ใครส่งไลน์มา <laughs> พวกเธอนั่นแหละส่งมา ไม่ใช่ใครนะคะ ก็ดูได้อะไรได้อย่างงี้ก็คือ ก็ถามว่ามันโอเคไหม ก็คือฉันว่าโอเคเลยนะ เพราะว่า อะ อย่างตัวเราเงี้ย เรา เราฉีดโบท็อกซ์ใช่ปะล่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้มีเวลาที่จะไปฉีดตลอด หรือไม่ได้ว่างตลอด และการฉีดอะคือมันเจ็บนะตัวเธอ มันไม่ใช่ว่าไม่เจ็บอะไรเงี้ย มันเจ็บ แต่ว่าเราก็ใช้ตัวเนี้ยแหละ ตัวเซรั่มแมวดำตัวเนี้ย ตัวนี้แหละคือยืดอายุของโบท็อกเราใช่ปะจากหกเดือนมันก็จะได้ยืดไปได้บ้างอะไรเงี้ย คือมันยืดแน่นอน ก็คือ คือบางบางคนเนี่ยคือใช้ตัวเนี้ยเป็นเป็นตัวเริ่มต้นที่จะมาหน้าเรียวเล็กก็ได้นึกออกปะเหมือนกับเป็น step แรกก่อนที่จะไปฉีดก่อนที่จะไปอะไรเงี้ยก็สามารถตัวนี้ได้ หรือบางคนฉีดแล้วอะไรแล้วเงี้ยยืดอายุโบท็อกใช้ตัวนี้ก็ได้ เออนะคะ ก็เรียกว่าก่อนที่จะไปทำงานฉันก็เรียกว่ามาแชร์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 ความสวยความงาม คือมันโอเคจริงดีจริงเพราะว่าลองมาเองแล้วนะ โอเคนะ ไปแล้วนะ เดี๋ยวไปทำงานก่อน บ๊ายบาย รีบพืชรีบพืช